เรามาตามสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นกันครับ เพราะช่วงนี้ผิวแห้งขาดน้ำ ตัวนี้เขามีชื่อว่า nine C E nine C E ตัวนี้แหละครับที่ทุกคนต้องตามหากันไปตามหาซื้อได้กันที่ ซี เจ Shop ก็มีนะครับของที่ทุกคนต้องมีมีสารสกัดวิตามิน E โทโคทรีนอลไฮยาลูโรเนตสารสกัดจากสเต็มเซลล์ ต้านอนุมูลอิสระมากกว่ารูปแบบเดิมได้ถึง หกสิบ เท่า เข้าไปช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของผิว การทำลายของพลภาวะ รวมไปถึงเติมความชุ่มชื้น และตัวนี้นะจะบอกเลยว่ายังช่วยทำให้เราเนี่ยนะสามารถลดการเกิดริ้วรอยต่างๆได้ด้วยนะครับเนื้อครีมจะมีความบางเบาใช้ง่ายเกลี่ยง่าย หลังใช้จะทำให้หน้าคุณเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น อิ่มน้ำอิ่มฟูแบบขั้นสุดเลย ใครสนใจนะครับกดดูตะกร้าได้เลย ชอบเนื้อครีมที่มีความเข้มข้น หยดลงไปนิดเดียวก็ชุ่มชื้นแล้วล่ะครับ ใช้เวลาไม่นานลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าลำคอ และนี่ก็คือหลังใช้ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หน้าอิ่มฟูขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะครับ ฝากไปด้วยนะครับกับ nine C E ซี บี ดี Cream ครับ